ทีนี้ในส่วนสิทธิสวัสดิการสวัสดิการของพวกท่านเนี่ย ถ้าท่านขึ้นทะเบียนกับการยางนะครับ ประการแรก ถ้าสวนยางประสบภัยพิบัติ สวนยางประสบภัยพิบัติภัยพิบัติคือ ภัยที่ ไม่มีคู่กรณี นะครับภัยที่ไม่มีคู่กรณี นะครับเสียหายมากกว่ายี่สิบต้นขึ้นไป เสียหายมากกว่ายี่สิบต้นขึ้นไปเนี่ยให้ท่านไปแจ้งสำนักงานสำนักงานจะมีเงินช่วยเหลือเยียวยาครั้งละ สามพัน บาท เช่นโดนลมพายุสวนยางหักโค่น ไฟไหม้ ไฟไหม้สวนยางตายตายแล้งตายแล้งก็เป็นภัยพิบัตินะครับเพลี้ย พวกเพลี้ยลงใบร่วงเนาะของพวกเราไม่รู้เป็นไหม พอแตกยอดใหม่ๆปุ๊บใบก็หยิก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 แล้วก็ลง
เป็นปีนี้ ปีนี้ปีนี้เป็นเด้อ
ครับยอดอ่อนเริ่มตายลงมาเนาะถ้าเป็นไม่เยอะมันก็จะโป่งขึ้นมาใหม่แต่ถ้ามันเป็นเยอะ
ปีหน้าอืม
ยอดอ่อนมันก็จะตายลงมาเลย อ่าในกรณีอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นภัยพิบัติเนาะเป็นภัยพิบัติฟ้าผ่าฟ้าผ่าก็เป็นภัยพิบัติฟ้าผ่าอย่างของตำบล อ่าฝั่งละทายฝั่งอีปาดฝั่งนู่นเนาะ ฟ้าผ่านี่ตายเป็นหย่อมเลยนะ แล้วมันเคยผ่าตรงไหนมันก็จะผ่าตรงนั้นไม่รู้มันมีสินแร่อะไรผมเจอเจอสวนหนึ่งฟ้าผ่าทุกปีบางทีปีหนึ่งสองครั้งสามครั้ง ผ่าลงอยู่แต่ตรงนั้นแหละสวนเพื่อนก็ไม่ผ่าไม่รู้ไปสาบานอะไรไว้ เนาะมันน่าจะมีสินแร่อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผ่าผ่าลงอันนี้ก็เป็นภัยพิบัตินะ แจ้งสำนักงานถ้าปีไหนภัยพิบัติเกิดบ่อยสวนท่านโดนไฟไหม้ สิบครั้งก็ได้เงินสามหมื่นบาทครั้งละสามพัน สวนยางไหม้ไม่เหลืออะไรแล้วล่ะ อ่าอันนี้สวัสดิการอย่างแรก อย่างที่สอง เวลารัฐบาลเขาประกาศโครงการประกันราคาหรือว่ามีโครงการต่างๆเนาะอย่างที่พวกท่านเคยได้รับเงินชดเลยเชยแหละเวลารัฐบาลเขาประกาศโครงการต่างๆเนี่ยท่านก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมแต่ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเลยปุ๊บเนี่ยยางก็จะไม่จะไม่สามารถรับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ส่วนนี้พวกท่านส่วนไหนจะเป็นยางใหญ่ได้กันทุกคนแล้วละมั้ง น่าจะเคยได้กันทั้งนั้นเนาะอันนี้แหละอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่งั้นท่านก็จะตกหล่น อีกอย่างหนึ่งทางสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยเนี่ยทางกยทเนี่ยทางกยทเนี่ยใช้ เงินภาษีเงินเซ็กภาษียางพาราแหละถ้าพูดภาษาบ้านเราภาษีเกี่ยวกับการส่งออกยางพาราเวลาเขาส่งยางพาราออกนอกประเทศเนี่ยเขาจะเก็บภาษี เก็บภาษีไว้นำมาทำประกัน นะครับเป็นประกันให้พวกท่านทุกคนเป็นประกันอุบัติเหตุกลุ่มทั้งประเทศ นะครับทั้งประเทศท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพราะว่าเขาใช้เงินภาษีอ่ะใช้ภาษีส่งออกยางพารามาทำในส่วนนี้เนาะ มาทำประกันให้พวกท่านถ้า เสียชีวิตอย่างพวกท่านเสียชีวิตเสียชีวิตปกติปัจจุบันเนี่ยเสียชีวิตปกติหมายถึง แก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วยพวกนี้เนาะเสียชีวิตปกตินี่ได้สามหมื่นสามพันบาท เนาะสามหมื่นบวกอีกสามพันบาทก็สามหมื่นสามพันบาท แล้วก็ถ้าเกิดว่าประสบอุบัติเหตุ รถมอเตอร์ไซค์ ก็จะได้อยู่ สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท นะครับตัวประกันนี่ สองแสนห้าหมื่น บวกอีก สามหมื่น บวกอีก สามพัน เป็น สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับก็มีของอำเภอเมืองจันทร์ซึ่งจะวันพรุ่งนี้นัดมาทำพิธีรับอยู่ที่สำนักงานเนาะอันนั้นแกกลับมาจากกรีดยางนี่แหละ รถยนต์เสยเอา เนาะรุ่นพวกเจ้าไม่เสยหรอกเพราะดูแล้วมีแต่ลูกหลานกรีดเลยเนี่ย รุ่นนี้เดินมายังจะไม่ไหวคงไม่มีใครกรีดยางแล้วมั้งนี่ไม่กรีดแล้วมั้งยาย เนอนั่นแหละเนาะ อันนั้นก็อายุเกือบเจ็ดสิบปี นะครับถ้าเสียชีวิตจากรถยนต์ เสียชีวิตจากรถยนต์เกษตรกรชาวสวนยางเสียชีวิตจากรถยนต์ตัวนี้ห้าแสนนะครับห้าแสนบาท ได้ห้าแสนบาทของพวกท่านนี่ไม่ต้องทำอะไรคือพอขึ้นทะเบียนปุ๊บเขาจะใช้เงินภาษีพวกท่านทำให้ทั้งประเทศเลย มีหน้าที่อย่างเดียวตาย ได้เงิน ก็ไม่มีใครอยากเสียชีวิตหรอกแต่ว่าอย่างหนึ่งคือเราแจ้งเพื่อให้ทราบเนาะเพราะว่าคนที่มาเนี่ยคือเจ้าของสวนยาง คนที่มาวันนี้คือคนที่ไปแจ้งเอาสิทธิสวัสดิการไม่ได้ ใช่ไหมล่ะคนที่มาวันนี้คือคนที่เป็นเจ้าของสวนยางเป็นคนที่ไม่สามารถไปแจ้งรับสิทธิ์ได้ ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นซึ่งไม่มีใครอยากเกิดหรอกแต่ไม่มีใครหนีพ้น เนาะไม่มีใครหนีพ้นแต่ไม่มีใครอยากให้เกิด กลับไปปุ๊บก็ไปบอกบุตรหลานไว้ด้วยบอกลูกบอกหลานแล้วว่าเออถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรมาจริงๆให้ไปแจ้งสำนักงานสำนักงานเขามีเงินช่วยเหลือในส่วนนี้เนาะ เป็นค่าปลงศพเพราะว่าพวกท่านก็อยู่วัดคงไปไม่ได้ถ้าถึงเวลานั้น ครับก็ให้ไปแจ้งนะครับทางสำนักงาน โอเคเนาะมีในส่วนของการปรับปรุงข้อมูลถ่ายรูปแล้วก็เอกสารที่ต้องนำมาวันนี้ก็บอกแล้วเนาะ บัตรประชาชนกับตัวสำเนาเอกสารสิทธิ์ แล้วก็สิทธิสวัสดิการเนาะ พวกนี้ก็แจ้งให้รับทราบผมมาวันนี้มาจากการยางแห่งประเทศไทยนะครับสาขาเมืองศรีสะเกษเนาะกระทรวงเกษตรสหกรณ์เราเนี่ยแหละมาเพื่อมาปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรยางพารา พวกเราเป็นพี่น้องที่ปลูกยางพาราอยู่แล้วเนาะ การยางแห่งประเทศไทยเนี่ยขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วไม่เคยมาปรับปรุงข้อมูลอีกเลยเนาะ ไม่ได้ออกมาปรับปรุงข้อมูลวันนี้ก็เลยมาปรับปรุงข้อมูล ให้กับพวกเราเพื่อให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการ ติดต่อกับหน่วยงานราชการแล้วก็ใช้ในการ รับเงินช่วยเหลือเยียวยาต่างๆตามนโยบายของรัฐเนาะ วันนี้จะพูดสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนของการปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ส่วนที่สองคือในส่วนของสิทธิสวัสดิการสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง อย่างแรกว่าโดยการปรับปรุงข้อมูลเนาะวันนี้นี่ อยากให้พี่น้องถือเอกสารมาคือ หนึ่ง บัตรประชาชนสองสำเนาเอกสารสิทธิ์แปลงที่ปลูกยางเนาะได้เอามาไหม เนาะเอามาอ่า โดยเฉพาะตัวเอกสารสิทธิ์เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเช็คในระบบดูนะว่าเลขที่เอกสารตรงไหมเนื้อที่ตรงไหมเนื้อที่จริงเท่าไหร่ปลูกยางเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้เนี่ยอยากให้ถือตัวเอกสารสำเนามาตัวจริงไม่ได้เอามาก็เอาตัว สำเนาเอกสารมาด้วยเนาะ ถ้าบ้านอื่นที่มาก็โทรไปบอกเขาหน่อยถ้าจะตามมาทีหลัง วันนี้ ทางเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเขาจะเรียกรายชื่อเราแต่ละคนเนี่ยแหละเนาะมาสัมภาษณ์ มาสัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์หรอกมาเขาจะเปิดข้อมูลที่พวกเราเคยขึ้นทะเบียนให้ ที่เคยขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยในคอมในระบบนี่แหละเมื่อเปิดมาปุ๊บจะมีชื่อมีที่อยู่ นะครับเดี๋ยวเขาก็จะถามถามตามชื่อตามที่อยู่ เนื้อที่ปลูกยาง ที่ตั้งสวนยางพศที่ปลูกยางจำนวนต้นยางประมาณกี่ต้น นะครับกรีดเองหรือว่าจ้างกรีดเนาะ สวนยางตั้งอยู่ที่ไหนสวนยางเป็นโฉนดเป็นนสสามเลขที่เท่าไหร่อย่างนี้เนาะจะมีข้อมูลอยู่ในระบบทั้งหมดซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบ ถ้าถูกต้องท่านก็ยืนยันว่าถูกต้อง แต่ถ้าไม่ถูกต้องมีการเปลี่ยนการเพิ่มการลดอย่างนี้เนาะท่านก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นปัจจุบันแล้วก็ถูกต้อง นะครับเมื่อ ตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับมา เซ็นชื่อแล้วก็ไปถ่ายรูป นะครับ มาเซ็นชื่อแล้วก็ไปถ่ายรูปเพราะว่าทางสำนักงานเนี่ยเขาจะจัดทำสมุดประจำตัวให้พวกท่านเป็นสมุดคล้ายๆกับสมุดสีเขียวนั่นแหละ แต่สมุดของเรามันจะเป็นสีส้ม นะครับสีเหลืองแกมส้มนั่นแหละจะส้มก็ไม่ส้มจะเหลืองก็ไม่เหลืองเนาะมันเป็นเหลืองแกมส้มนั่นแหละครับซึ่ง สมุดตัวนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับยางพาราเท่านั้น เนาะแต่ของอ่า เกษตรเนี่ยมันจะมีทุกอย่าง มีทั้งข้าวทั้งมันสำปะหลังทั้งยางพาราพืชทุกอย่างที่เราปลูกตัวนี้นี่จะมีเฉพาะในส่วนของยางพารา เป็นหน่วยงานเดียวกันนั่นแหละเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรเหมือนกันแต่เขาก็แยกให้ผมมาดูแลและรับผิดชอบในส่วนยางพาราโดยเฉพาะ นะครับดูในส่วนยางพาราโดยเฉพาะ นะครับถ้าข้อมูลในระบบผิดปริ้นสมุดออกมาสมุดก็จะผิด เพราะว่าสมุดที่จะปริ้นมาให้พวกท่านคือปริ้นออกมาจากระบบ นะครับปริ้นออกมาจากระบบ แล้วก็ไปถ่ายรูป มีค่าจัดการบริหารในการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ จะทำสมุดถ่ายรูปเนี่ยแหละครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาทในส่วนนี้แล้วก็เวลาเมื่อทำเสร็จแล้วก็คงจะนำมาให้ทางผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะเนาะประกาศให้ให้พวกท่านมารับเป็นเอกสารที่ใช้ ต้องเก็บไว้อย่างดีเหมือนกับสมุดเขียว นะครับต่อไปเวลาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบต่างๆหรือว่าเวลาเจ้าหน้าที่ออกตรวจแปลงเนี่ยเขาก็จะเรียกดูเวลามีโครงการนโยบายของรัฐต่างๆที่เขาประกาศช่วยเหลือหรือท่านไปติดต่อสำนักงานหน่วยงานราชการต่างๆสามารถนำไปเป็นเอกสารในการยืนยันเนาะเป็นเอกสารยืนยันไปติดต่อพวกผมท่านก็ต้องถือสมุดตัวนี้ไปด้วยเนาะ ถือสมุดไปด้วย อย่างพวกผมเปิดขึ้นมาดูปุ๊บ ก็จะรู้ข้อมูลภายในนะครับผม ทีนี้วันนี้สำหรับ คนที่มาไม่ได้ บางคนมาไม่ได้อย่างเช่นติดโควิด ติดโควิดอยู่ทางไกลเป็นผู้ป่วยติดเตียงแก่ชราหรือทุพพลภาพพิการอย่างนี้เนาะบางทีไม่สามารถเดินทางมาได้ในวันนี้ หรือไปทำงานอยู่ ต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างนี้ จะทำยังไงถึงจะได้สมุดกับเขาเนาะจะทำยังไงถึงจะได้สมุดตัวนี้ให้ พวกท่าน นำรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้ว รู้จักอยู่เนาะรูปถ่ายเล็กอ่ะ ครับ แนบกับตัว หนีบแนบกับตัวสำเนาเนา บัตรประชาชนของเขาเนาะแล้วก็เงินเอามาให้ทางเจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าที่จะไปจัดทำให้นะครับผม อันนี้เนาะสำหรับคนที่มาไม่ได้ในวันนี้เนาะทีนี้คนที่มาวันนี้เนี่ยจะเป็นคนที่เคยขึ้นทะเบียนและมีเอกสารสิทธิ์เป็นพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์มาปรับปรุงข้อมูล ให้เป็นปัจจุบันเนาะ